สรุปผลการดำเนินการตามเกณฑ์การประเมินหน่วยงานพัฒนาชุมชนใสสะอาดประจำปี 2566 สำนักตรวจราชการได้ดำเนินการขับเคลื่อนกิจกรรมดังนี้ มิติที่ 1 บทบาทผู้บริหารในการเสริมสร้างความโปร่งใส การประกาศนโยบายด้านการเสริมสร้างความโปร่งใสบุคลากรทุกคนลงนามรับทราบนโยบาย No Gift Policy และการต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชัน และผู้บริหารให้ความสำคัญในการสร้างขวัญกำลังใจแก่บุคลากรในโอกาสสำคัญต่างๆ เช่นการมอบของที่ระลึกแสดงความยินดีแก่ข้าราชการที่ได้รับการเลื่อนระดับ การฉลองวันเกิดการมอบประกาศนียบัตรแก่บุคคลต้นแบบพช.ใสสะอาด เพื่อสร้างแรงจูงใจในการเข้าร่วมกิจกรรม มิติที่ 2 สำนักงานสะดวก การอำนวยความสะดวกแก่ผู้รับบริการ โดยจัดทำแผนผังสำนักตรวจราชการ QR Code เบอร์โทรศัพท์ผู้ตรวจราชการกรม บริการจองใช้ระบบซูม การจองห้องประชุม ขอรับบริการข้อมูล และ LINE Official รู้ทันสำนักตรวจ โดยสามารถเข้าถึงบริการได้ทางหน้าเว็บไซต์สำนักตรวจราชการ มิติที่ 3 การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย ภาคีเครือข่ายสำนักตรวจราชการ ได้แก่ตำรวจไซเบอร์ และสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล พระครูพิพิธธรรมวาที ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเวลุราชิน มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และมหาวิทยาลัยศรีปทุม ผู้ประสานความร่วมมือในการจัดทำแอปพลิเคชัน LINE Official รู้ทันสำนักตรวจ มิติที่ 4 การเสริมสร้างองค์กรคุณธรรม การขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรมวินัยพอเพียงสุจริตจิตอาสากตัญญู ได้แก่กิจกรรมหิ้วปิ่นโตถือถุงผ้า การเซ็นชื่อปฏิบัติราชการ การปิดไฟปิดแอร์ทุกครั้งที่เลิกใช้งาน การทำบุญตักบาตรทุกวันพฤหัสบดี และทำบุญเพื่อประโยชน์แก่สาธารณชน การร่วมกิจกรรมจิตอาสาในวันสำคัญต่างๆ และกิจกรรมรดน้ำดำหัวผู้บริหาร มิติที่ 5 นวัตกรรมในการสร้างความโปร่งใส โดยดำเนินโครงการจัดทำฐานข้อมูลออนไลน์งานตรวจราชการ Transparency Database แอปพลิเคชันรู้ทันสำนักตรวจ โดยสร้างและพัฒนาเป็น LINE Official รู้ทันสำนักตรวจ มีการบูรณาการความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆ ในสังกัดกรมการพัฒนาชุมชน การใช้งานสามารถใช้ดูข้อมูลผู้ตรวจราชการกรมที่รับผิดชอบ แต่ละเขตตรวจราชการได้จากเมนูผู้ตรวจราชการกรม และเชื่อมต่อเบอร์โทรศัพท์ผู้ตรวจราชการกรม หรือแม้กระทั่งต้องการติดต่อบุคลากร กรมการพัฒนาชุมชนทั่วประเทศ ก็สามารถติดต่อได้โดยการเชื่อมต่อกับระบบโฟนบุ๊ก นอกจากนี้ยังลิงก์ไปยังหน้าเพจ Facebook หรือเว็บไซต์ของสำนักตรวจราชการได้ทันที เพื่อติดตามข่าวสารการลงพื้นที่ของผู้ตรวจราชการกรม และติดตามข้อมูลการรายงานผลการดำเนินงาน ของแต่ละหน่วยงานผ่านเมนูการรายงานผล ผู้ตรวจสามารถใช้เป็นเครื่องมือในการติดตามงานในพื้นที่ ขณะเดียวกันจังหวัดก็สามารถทราบสถานการณ์ดำเนินงานของจังหวัดตนเองได้ สำนักตรวจราชการได้เพิ่มช่องทางการแจ้งปัญหาการให้บริการแก่ผู้ใช้งาน LINE Official และการติดต่อประสานงานสำนักตรวจราชการ เพื่อให้การปฏิบัติงานเกิดประสิทธิภาพสูงสุด ทั้งนี้สามารถกดเพิ่มเพื่อนโดยการสแกน QR Code LINE Official รู้ทันสำนักตรวจ เพื่อร่วมติดตามสนับสนุนการดำเนินงานในระดับพื้นที่ไปพร้อมๆกันกับสำนักตรวจราชการ